ราคา MD2 ต้นพันธุ์ที่เขาซื้อครับ ตอนของภาครัฐที่ซื้อมาคือต้นละประมาณ 20 กว่าบาทครับ แต่ต้นทุนตัวนี้ครับ เนี่ยที่อาจารย์ทำ
อยู่ประมาณ
ครับเนี่ยมันแตกต่างมาก MD2 ต้นละ 20 กว่าบาทเกษตรกรไม่มีปัญญาเอื้อมถึงครับ
ตอนนี้ตลาดครับตลาดหมายถึงตลาด MD2 เนี่ย เขาต้องการเราที 2-3 เทรลเลอร์ แต่ตอนนี้ครึ่งเทรลเลอร์เราก็ไม่มีให้เขา เพราะแต่ละคนกรณีอยู่ที่หน่อ 25 บาท เกษตรกรปลูก1ไร่คือ 7,500 หน่อ ท่านลองคูณไปสิครับคราวนี้มันเป็นแสงสว่างที่ทางผอ.ส่งมาตรงนี้อย่างน้อยพวกเราเอื้อมถึงครับ เสร็จแล้วเรายังมีนโยบายว่าเราจะให้กลุ่มเกษตรกรไป เรียนรู้กับการเพาะเนื้อเยื่อด้วย คือเราเนื้อเยื่อไปปลูกไว้ตรงนี้ละ
โอเคครับเดี๋ยวไปดู
ครับ ผมเกษตรกรแปลงใหญ่บ้านคานะครับระดม แสนชมพูตอนนี้เราจะสาธิตการ ขยายพันธุ์หรือเพิ่มปริมาณหน่อโดยการ ตอนยอดนะฮะหรือแคะยอดทิ้งนะ
อ๋อ
ครั้งแรกเราจะต้องดู
ตรงนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้พันธุ์ MD2 ครับ
MD2 ยอดนิยมปัจจุบัน
ครับผม ครับ Okay.
ครับผมยังไงครับวิธีแรก
ครั้งแรกเราหาต้นที่สมบูรณ์นะครับ
ต้นที่สมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์เสร็จแล้วเราก็ใช้ วัสดุที่แข็งนะครับอาจจะเป็นไขควงหรือเป็นปากแบนก็ได้ครับนะฮะโดยที่เรา งัดยอดของเขาออกมา
งัดยอดออกมา
นะฮะส่วนยอดของสับปะรดนะครับ เพื่อแม่ก็จะเริ่มต่อนะครับ
อืม
นี่นะฮะเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าเอา ยอดเล็กๆเขาออกมาแล้ว นะฮะ
ครับครับ
ครับ เสร็จแล้วหน่อที่เขาจะออกขึ้นมานะครับก็คือลักษณะออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ออกด้านข้างมา
ครับ
ครับคือวิธีหนึ่งที่การขยายพันธุ์ อาจจะได้ปริมาณหน่อมากขึ้นนะครับ
อืมอืม แยกหน่อแล้ว
ครับ
ยังไงต่อทีนี้
คราวนี้พอได้ประมาณ6 อาทิตย์
คือครั้งแรกเนี่ยหน่อนั้นแยกทิ้งไปเลยเหรอครับ
นะฮะ ไอตัวไหนนะ
ตัวนี้เมื่อกี้
ไอตัวนี้ทิ้งเลยเราไม่ใช้ละ
เพื่อให้หน่อใหม่ออก
เพื่อหน่อไม้ออกมาครับนี่ครับเขาจะออกมาลักษณะอย่างแถวนี้
รอบๆเลย
รอบๆตามตาของต้น
อ๋อตามตาของต้น
ครับผมเนี่ยครับ
ประมาณ3หน่อ4หน่อนะ
ครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ5หน่อต่อหนึ่งครั้งหนึ่ง
5หน่อต่อหนึ่งครั้ง
นะครับอาจารย์
ก็คือเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าเราไม่ทำล่ะ
ไม่ทำมันก็ต้องใช้เวลาอีกยาวนาน หมายถึง
นี่เป็นการกระตุ้นมัน
การกระตุ้นบังคับให้เขาไม่เอาผลละ ต้องการหน่อขยายพันธุ์
อืม
อ๋อถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นแบบนั้นก็กลายเป็นผลนี้
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราปล่อยเราไว้
ถ้าปล่อยมันก็ออกลูกแบบนี้
นะครับ คราวนี้กว่าลูกกว่าเราจะเก็บลูกอีก5
ครับผม
เดือน
5 เดือน
นะฮะ
กว่าจะได้เนาะ
18 เดือนแล้วถึงจะได้หน่อขึ้นมานะฮะกับตรงนี้8 เดือนแล้วเสร็จแล้วมาทำอีกเดือนกว่าแล้วก็
ได้5ต้น
ได้หน่อแล้ว ครับ
อืม
ข้อดีของการ ขยายหน่อตรงนี้จะได้เร็วขึ้นนะฮะจะเร็วขึ้นและปริมาณหน่อมากขึ้นถ้าเราเอาปล่อยให้เขาผลผลิตเขาออกมาตามฤดูกาลหรือตามธรรมชาติเขา ระยะเวลาก็จะยาวไปอีก นะนานเข้าไปอีกนะ แต่ปัจจัยสำคัญคือ ไอ้เรื่องหน่อพันธุ์มันแพงใช่ไหมครับเราถึงต้องมาทำกันอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อเพิ่มปริมาณหน่อให้มากขึ้น
อ๋อแต่ถ้าเกิดสายพันธุ์ไม่ใช่
นะ
MD2 ก็
ไม่ต้อง
ตามปกติ
ครับ
อ๋อนี่คือวิธีการขยาย
ครับ
องค์ความรู้ตรงนี้เกษตรกร สืบทอดกันมาหรือว่าได้จากไหนครับ
องค์ความรู้ตรงนี้ได้มาจากนักวิจัยครับนักวิจัย
นักวิจัยอ๋อมาพอดีเลยครับ
นี่แหละคือส่วนร่วมของเกษตรกรปลูกแปลงใหญ่บ้านคาได้ร่วมกับนักวิจัยของ
อ๋อ
ค่ะก็
อันนั้นอันขอฟังนักวิจัยหน่อยว่าหลักการวิชาการตรงนี้มันเป็นยังไงครับ
ราชภัฏ
ค่ะก็คือหลังจากที่เราได้ไปศึกษามานะคะพบว่าของที่สำนัก เขาเรียกอะไรพืชสวนของเพชรบุรีเนี่ยค่ะเขาเคยมีการวิจัยเรื่องนี้แต่ว่าทำกับสับปะรดพันธุ์เพชรบุรีซึ่งก็ค่อนข้างได้ผลแล้วมีงานวิจัยของต่างประเทศก็มีการทำเรื่องนี้เช่นเดียวกันเราเลย คิดว่าในสับปะรดสายพันธุ์ MD2 เนี่ยซึ่งออกหน่อค่อนข้างยากกว่าพันธุ์เพชรบุรีหรือว่าพันธุ์อื่นๆเราเลยลองเอามาคุยกับเกษตรกรซิว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมแล้วก็โชคดีที่ว่าเกษตรกรเขาให้ความร่วมมือแล้วก็ ลงมือปฏิบัติร่วมกับเราอะนะคะซึ่งหลักการตรงนี้ค่ะก็คือเวลาต้นสับปะรดเราเลี้ยงให้เขา
อ๋อ
แข็งแรงสมบูรณ์เสร็จแล้วเรา ประมาณ6 เดือนเนี่ยค่ะเขาก็จะพร้อมสะสมสารอาหารต่างๆไว้ที่สะโพกสำหรับไว้เลี้ยงเรียกไว้เลี้ยงผลผลิต
อืม
แต่การที่เราไปทำลายยอดอ่อนซึ่งยอดอ่อนเนี้ยต่อไปก็คือจะกลายเป็นดอกเป็นผลใช่ไหมคะเขาก็ สารอาหารที่สะสมอยู่ก็เลยไปทำให้ตาข้างๆ
อ๋อ
เจริญกลายเป็นหน่อแทนค่ะ ใช่
อ๋อหลักการเป็นอย่างนี้
หลักการเป็นแบบนี้
วิชาการนะครับผมแล้วทำมานานยังครับวิธีนี้
วิธีนี้ก็คือเพิ่งทำโดยที่งานวิจัยในครั้งนี้ค่ะใช่คืองานวิจัยทั้งหมดนี้คือทำในระยะเวลา1
อ๋อ
ปี
ดูแนวโน้มผลตอบรับของพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงฮะรับได้ไหมวิธีนี้เอาทำลายหน่อออกไป
ดีเยี่ยมเลยครับดีเยี่ยมเลย
โอ้ดีเยี่ยมเลย
นะดีเยี่ยมเลย
<laughs> นี่ประธานแปลงใหญ่
ถึงผมบอกว่าอย่าไปทิ้งครับเมื่อทำแล้วทำต่อไปอีก
อืม อื
นะเพื่อเกษตรกรที่
ม
ทุนทรัพย์น้อยจะได้เอื้อมถึงพันธุ์นี้
อ๋อพันธุ์นี้
หมายถึง MD2
ครับผม
ครับทั้งไม่ว่าจะเป็นปั่นเนื้อเยื่อหรือจะเป็นการ ลักษณะของตรงนี้
ก็คือพยายามที่จะทำร่วมกันระหว่างการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็วิธีการนี้เพราะว่าวิธีการนี้เกษตรกรเขาสามารถทำได้เองแล้วพอเราสมมติว่ามหาลัยสนับสนุนในเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพอเราเอาต้นพันธุ์ลงมาต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาให้เขาปลูกแล้วจากนั้นก็คือเขาสามารถเอาตรงนี้ค่ะมาขยายพันธุ์แล้วก็ส่งต่อให้ภายใน
ทำได้เอง ครับ ขยายต่อ อ๋อ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ